ສູ້ໆເດີນາງເດີ ອົດທົນເດີ. ໂອ້ ໜັກໜາໄປເລີຍ
ເນາະ. ຂານີ້ຂໍໂທດເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຍົກບໍ່ຄ່ອຍຢາກໄດ້ນະ ມັນຕຸ່ມນຳຄໍນຳຫຍັງ ອາຫານກໍຊິກິນບໍ່ໄດ້ນະ.
ທຳໃຈແດ່ເນາະ ທຳໃຈ ເຮັດໄດ້ ເອົາໄວ້ຊື້ກິນເດີ ໄວ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກິນເດີ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂທມາກໍຄ່ຳມືດຕື່ນຕາຢູ່ໄດ໋ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ກໍໄດ້ ຍັງທັນໄດ້ກັບບ້ານກັບຊ່ອງຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ Channel ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ກໍຊິລົງໄປທາງພຸ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປທາງໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວເບິ່ງທາງນ້ອງວຽງຄຳກ່ອນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກວ່າເປັນຈັ່ງໃດບຸເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ ຄືວ່າອາການໜັກເຂົ້າໜັກເຂົ້າວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເປັນໃຈເປັນຫ່ວງເນາະ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ທັງແຕ່ເຮົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຸດແຕ່ວ່າພາໄປຫາໝົດຫາໝໍກະເບົາລີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຈັນ ຮອບນັ້ນກະພາໄປ ຄືວ່າຄືຊິດີຂຶ້ນ ແລ້ວພັດຊຸດລົງອີກເນາະ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າແຫຼະ ເປັນມະເຮັງໂລດ ຍາກຢູ່ເດ້ ຊິເວົ້າໄດ້ກໍໄດ້ເນາະ. ໄປເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປສອບຖາມທາງພໍ່ແມ່ເພິ່ນວ່າເປັນແນວໃດ ເລື່ອງລາວມັນ ໝໍເພິ່ນວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດກໍໄດ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເປັນ ແຕ່ເຮັດແນວໃດເນາະ ມັນຫ້າມກັນບໍ່ໄດ້ນະ ກຳຂອງໃຜຂອງລາວ ຂອງໃຜຂອງມັນທີ່ເຮັດມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ອະດີດຕະຊາດ ຫຼືວ່າປັດຈຸບັນ ກໍວ່າກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ໄປຢ້ຽມໄປຢາມແລ້ວ ແລ້ວກໍຈະໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຕຽງກໍໄດ້ເນາະ. ໄປເດີນທາງນຳກັນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດແລ້ວເນາະ. ໃສເດ້ບ້ານ ເອົາ ເຂົ້າຜິດບໍ່?
นี่สิแม่นรถเบลลี่นี่8195แม่นแหละโอเค โอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่จังใดแล้วบ่ เนาะ ไปไป ฮะ ไป ไปพี่น้องเอ้ย ฮะ ไผ บ่ได้เกี่ยวกันติ ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ไสเด้บาดนี้ พี่น้องเอ้ย น้องเวียงคำ เวียงคำเวียงแก้ว ซื้อผลไม้รากไม้นี่แหละมาฝากเรา พี่น้องเอ้ย ตัว บอดี้อ้วน <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
เนาะเป็นได้
หนักเลย
โอ้
หนาเลย
หนักหนาไปเลย
เนาะ ยกแขนก็ยกสบายดีบ่ได้แหละแต่เก่ายังยกได้อยู่ แต่ว่าหน้าตาน้องเพิ่นน่ะสดใสอยู่ แต่ว่ามันคล้ายๆมันเป็นประดงนะ เพิ่นว่าเป็นประดงนำแต่แข้งขานี่ขอโทษนะพี่น้องมันยกบ่ค่อยอยากได้นะ แขน เวลายกบ่มีแรง มันตุ่มน้ำคอน้ำหยังอีก อาหารก็สิกินบ่ได้แหละ ตุ่มอยู่ในคออีก จังได๋สิว่าล่ะ
ยากแล้วเนาะ
หนักเติบแล้ว แต่ก็พังเบิ่งแต่ว่าศพเพิ่นนี่ก็ลดลงแล้วนะ ก็ไปเบิ่งที่นี่ กำลังคุยกับน้องเพิ่นอยู่
อยู่ห้องใด
นี่นะทางเข้านี่นะ
อื
อยู่ห้องรวมนี่แหละเอ้าก็คือเว้าแล้วมันก็
ม
ถ่ายทำก็ยากๆอยู่หน่อยนึง
อืม
มันอยู่รวมกันเด้ บางทีก็เอาขึ้นห้องพิเศษผัดมันพอกระเทินบืนมันยังได้เมื่อนะ
เอาเอิ้นมาให้มาบ่
มัน เฮาเติมเลือด แม่มันว่าให้เติมเลือดสัก4ถุงนะ
อื
แล้วเมื่อ
ม
เติมเลือดสัก 3-4 ถุงแล้วเมื่อเพิ่นว่านะ
อืมอืม
มากินยาพื้นเมืองต่อ
โอ้
เป็นจั่งใดล่ะ
เนาะ
จักสิรอดจักสิยังละ
ใช่พ่อแม่มันเลย
พ่อแม่เราอยู่หั่น
อยู่นอกนี่บ่
บ่ได้นอกละอยู่ใน อยู่ที่ทางเข้าเลยหั่นน่ะ
อืม อืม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 
แต่พ่อเราไปซื้อแนวกินบ่
อยู่หลายคู่หลายคนมาหาอยู่เนาะ
ออกเมื่อที่นี่แล้วเขาประจันกัน
อืม
3-4 คน จันบ่าวยาวบ่าวตูนบ่าวบุตร มานำกันเมื่อออกเมื่อที่
อืม บ่เตียง จะซื้อผลไม้มาให้คิดว่า ได้กินแล้วช่วงสิหลายคนเอามาให้สิดอกซื้อหยังพอ
กะเพราไอ้จิต
อืมแล้วเฮ็ดขายบ่น่ะ
ไอ้ขาย
โอ้
เพราไอ้จิตนะ
บ่ได้ไปซื้อนำจักเทื่อ
น้องลิงลิง
หากนมานี่บ่ได้ว่าเข้าไปแล้ว
พอเข้าไปกำลังถามน้องเพิ่นแล้วพอดีเจ้า ว่าบ่จักทางก็เลยมา
อืม
ไปถามไอ้จิตกินนี่ก็เราว่าผัวเราก็เป็นคือกันนี่แบบนี้นะ
อืม
มีแต่เรามือตายนะเราว่าง่ายๆแล้วว่า
ทำใจแน่เนาะเฮ็ดได้เด้อ
ทำใจ เราแรกๆก็เติมเลือดนี่ห่างๆเรา
อืม
โดนเติมเทื่อ6 เดือน3 เดือน4 เดือนเดือนหนึ่ง อันนี้ย่อมาย่อมาเติมเติมจนได้เติมคู่มื้อประมาณนี้
อืมเติมหัวเลือดมาใช่เนาะ
ใน ตามเราว่าผัวเรานะแต่มันก็คล้ายๆกัน อาการก็
อืม
จนได้ตายไปซื่อๆแล้วว่ะ
อื
สิเฮ็ดจั่งใด
ม
อันนี้ก็เมื่อยแล่นแล้วลุกไปลุกมาอยู่ไปไสก็ไปเบิดแหละ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่รับ อยู่โรงหมอลาวเวียดแล้วก็ยอมแล้วเราขอโทษเด้อ บ่ไหวเรา
สุดเลยเนาะ
อยากช่วยอยู่หรอแม่นคือไปลาวเวียดอยู่เชโนนั่นก็ อยากช่วยอยู่หัก น้องช่วยบ่ได้แล้วว่ะ
อื
โรคแบบนี้แล้วว่ายอมแล้วว่ะ
ม
จักความสิเว้าหรอ อย่ามีเงินแล้วบ่ต้องไปปัวก็ย่าแล้วอะ บ่ถิ่มเงินซื่อๆแล้วอะ
แล้วว่าติ
แม่นเพิ่นเว้าแบบเด็ดขาดแล้วนะ น้องเว้าแบบนี้แล้วเด้อเหรอ
มีแต่เอาเมื่อบ้านเท่านั้นแหละเนาะเป็นอะไรก็อยู่บ้านอยู่เฮือนเราพุ่นละ
เห็นแต่นั้นนั่นแหละ
เป็นอะไรมัน เบิดหนทางน่ะได้พี่น้องเอ้ยเนาะมันเฮาก็ ซอยสุดเต็มที่เลยจักเฮ็ดว่าแนวใด
แม่เพิ่นก็อุ้มมาตลอดนะเพิ่นก็ช่วยเต็มที่อยู่ พาไปมุกไปหยัง แต่วันนี้แหละมันมาเสียตัวว่าน้องกินพิษนี่นะ กินพิษนี่ก็เลยว่าเฮ็ดให้กำเริบหนักขึ้นบัด แต่กี้น่ะมันสิลงแล้ว มันสิลดลงแล้ว กินพิษแล้วเฮ็ดให้โรคกำเริบขึ้น หนักกว่าเก่าบัดนี้
เนาะ <laughs>
รีบโทรมา โดย อยู่โรงพยาบาล เป็นหยังลูก อ๋อโดย เดี๋ยวพ่อโทรกลับเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปกับลุงเตียงอยู่โรงพยาบาลนี่ บ่ได้มีหยังหรอว่า โดย โทรมา สั่งอยากกินนมจีบบ่ซั่น
เอา ยูริกินนมจีบได้หรือบ่
กินได้เบิดล่ะ
โอ้ ยูริใหญ่บ่
อีหลีน้อยนี่ <laughs> ทั้งน้อยทั้งใหญ่
ไปใช้ไม่ได้เข้าเบิ่งพุ่นแหละเนาะพี่น้องเฮ็ดได้ได ก็เบิ่ง เพิ่นอยู่ในพุ่นแหละ บ่เตียงก็ได้
เข้าเบิ่งนำกัน
จักแน่สิว่าแล้วพี่น้องคือว่าหั่นแหละ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เนาะ เฮาสิซอยจังไดก็กรรมของเพิ่นเฮ็ดมา ก็สุดเท่านั้นแหละ
พอได้แต่ดึง
ยื้อเวลาไปก็อาจจะบ่หลาย
คือประตูคำฟ้องนั่นเนาะ
แม่น
ตัวเราเป็นตับ
คือกันนั่นแหละ
แต่ตอนนี้นะบวกแล้วตับใหญ่ขึ้นนะ เพิ่นว่ามันคล้ายๆว่าหลายคนก็ว่าแบบ เฮากินยาพื้นเมืองเนี่ยเฮ็ดให้ตับ ทำงานหนักขึ้น ก็เลยตับเนี่ยใหญ่ขึ้นม้ามก็ใหญ่ ม้ามบ่คือบ่เข้า
ป้าง
เพิ่นว่าม้าม
ม้ามก็มีป้างก็มีอันเดียวกัน
เพิ่นว่าม้ามใหญ่ขึ้น ม้ามกับตับ ตามไปหาหมอเวียดมื้อนั้นเราเว้าให้ฟัง ใหญ่ขึ้น แต่ก็แม่เพิ่นสิให้พามานี่ตอนแรกนั้นบ่าวจันพามาแล้วว่าเม็ดแรกๆเลยเนี่ย นำคลิปบ่าวจันน่ะว่าเม็ดเลือดขาวนี่ มันอยู่ประมาณ 400,000 นี่แหละเราจื้อแม่เราจื้อแล้วบ่ลีไปตรวจอยู่ห้องหมอลาวเวียดมื้อนั้นน่ะ ไอ้เวียดเราบอกว่ามันเหลืออยู่ 200,000 ปลายหั้นนะ ก็คล้ายๆว่ามันลดมาครึ่งนึง หั้นนะเราก็เลยอยากว่าให้มาเติมเลือดเลยอยากให้มากิน ยาพื้นเมืองต่อลงเบิ่ง
เป็นจังไดก็จังว่ากันอีกเนาะ
แม่นเราก็อยากให้มันสุดน่ะนะ กระเทินได้ช่อยเลย ลองเบิ่งล่ะคันว่ามันบ่ไหวก็แม่น บ่ไหวแล้ววางมือแล้ว พี่น้องเอ้ย
คือผู้ใหญ่คำฟ้องแหละพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเราก็ช่วยบ่ไหว
ลุงคำฟ้อง สุดความสามารถแหละ หมอว่าให้เอากลับก็กลับเฮ็ดได้ กินยาข้างไม้ก็กินมาพี่ก็ เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็บอกเด็ดขาดได้แหละพี่น้องเอ้ยนั่นก็แบบเดียวกันแหละว่า นี่จะทำใจ ยื้อเวลาน่ะได้ให้มันยืดไปนะ ยืดไปอาจจะได้โดนซำใดนะบ่ฮู้แต่ว่าก็ อยู่นำเฮาบ่ได้ ถึง ยาวนานหั้นนะเป็นปี 2-3 ปีนะมันบ่ได้เพิ่น ยื้อไปหลักเดือนเนี่ยอาจจะได้อยู่ ไปจะเข้าไปเยี่ยมเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกัน เป็นจั่งใดกะไปได้เข้าบ่หรือว่า
ตอนแรกก็สิย่างไปบอก
ไป
นี่รถได้ เดี๋ยวไปก็เห็นรถแม่แล้วนั่ง อยู่หลายคน
ต้มเอาเองบ่หรือซื้อเอา ต้มเอง
หมอเพิ่นกำลังมานำบ่
ใบก็ปลูกเอง
เมื่อย เปิดจุ่มมาชนิดก็ได้ มาชนิดก็ได้ เป็นยังไงเมื่อยทุกสิเมื่อยบ่เมื่อยบ่
อืม มันปวดมันเจ็บที่ต้นตัวเลยมันยกแขนข้าวบ่ได้
ศพนี่แหละตะกี้บ่ได้เป็นหยังเนาะ เป็นได้เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ บ่ได้เมื่อย พี่น้องเอ้ย กินหยังได้อยู่บ่
อืม
กินหั่นกินนี่ได้อยู่บ่
คิดเยอะแบบพยายามนั่น
โอเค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  มา ให้หมอเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเพิ่นยังใส่ หืดใส่ยาให้อยู่พี่น้องเนาะ โดนเลยเราก็ได้หลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่ เศร้าจุเทื่อแฮงสุดลงสุดลง เนาะ มีแล้วไปใส่ก็ จื่ออ้ายอยู่บ่ จื่ออยู่บ่ จื่อมือผัวเด้อ บ่จื่อใช่ไหมจ๊ะ จำคนได้อยู่บ่
จะไปจื้ออายบ่
จื่อบ่น่ะ
จื้อ
จื่ออยู่ กินข้าวกินหยังได้อยู่บ่ บ่ได้เลย
กินก็ ได้แต่น้ำ น้ำเปียก
น้ำ นมกินได้บ่ โอ้ จ้าจ้าจ้า
เมื่อวานเพิ่นว่าแม่ เห็นอันรถอ้ายเตียงทองมาป้าอัน หลายคนเด้อเพิ่นเว้าแบบสุทีปเมื่อวาน
แล้วกินหยังใช้ได้เพิ่นใส่หยังยา เลือดน่ะใส่แล้วติ
ใส่ซองถุงคืน มื้อคืนวาน ใส่ซองถุง เพิ่นเป็นเทื่อนี้หนักที่สุดแบบ นึ่งติ่งบ่ได้เลย
หมอเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นก็ บ่ได้เว้าแนวใดเพิ่นก็เลยว่าสิປິ່นปัว
กินพิษใช่บ่จังขึ้น
มันก็เคยเป็นแบบเคยเป็นที่หลังมันก็บ่ได้ไข้แบบนี้ เป็นตุ่มเป็นหนองแล้วก็2-3มื้อแล้วก็เซาแล้วก็เพิ่นนี่ก็ แตกมันเป็น
เอานี่เด้อไอ้ป้าไว้นี่เด้อบักไม้ นมมีอยู่บ่กินได้บ่นม กินหยังคะ มีอยู่บ่นั่น
ว่าสิ จักนมอันบ่ยาวซื้อเฮ็ด
เล็กเล็กกะซอย ถามเพิ่นเบิ่งกินได้อยู่
ว่ามัน ในโคมันแดง
คอแดงอีก พ่อเพิ่นไปไส
ออกซื้อน้ำกินข้าว
สู้ๆเด้อนางเด้ออดทนเด้อ
<laughs>
เจ็บเด้อพี่น้อง
มีบ่เจ็บแบบขามันก็เจ็บแฮงแล้วเป็นเบิ่งแบบ อยากเป็นวงแล้วดำ อยากแห้ง
บ่จักคำเว้า เว้าบ่ออกเลย เงินคำมันนั้นไผจ่าย ไผรับผิดชอบบ่ลีบ่ โอ้ยเนาะ เอาไว้ซื้อกินเด้อ ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อ พี่น้องเอ้ย ค่าหมดค่าหมอทั้งบริจ่ายทั้งแม่เพิ่นช่วย สิว่าแนวใดเนาะบางอันไปหาคือว่าไข้นี่แหละ หนักไปอีกแหละ ไปใส่เฮาออกนอกกันยันรบกวนเพิ่นเด้อ เดี๋ยวให้เบาลี่เข้ามาเยี่ยมต่อ สู้ๆเด้อ โดยบ่เป็นหยัง
เพิ่นหลายๆ
สู้ๆสู้ๆสู้ๆเด้อเด้อ ไป ย่างสิ เว้ายังบ่ออก บอกยังบ่ถึก เนาะ จักแนวสิว่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> ว่าไงนะ
ว่าแล้วคือว่าแหละจักคงเว้าแล้วก็ได้
<laughs>
เบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยคือว่า
ได้นั่งเบิ่งหน้ากันนั่นแหละ
น้องเพิ่นหนักแฮง
ให้เจ็บแทนก็บ่ได้แล้วคือพระเจ้าเพิ่นเว้าแล้ว แม่
คางโป
อยากป่วยแทนก็บ่ได้พ่ออยากป่วยแทนก็บ่ได้ ป่วยเอง
ไปซะบ่จักคงเว้าพี่น้องเอ้ย เว้ายังบ่จักคงเว้าเนาะมาเจอแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใด มีแต่เดี๋ยวบ่ดีเขาเยี่ยมแล้วต่อติ
จะไป
เมื่อเลยบ่คันนั้นน่ะก็เมื่อบ่
จักหน่อยแม่นไปจักหน่อยก็มื้อละ
คันนั้นน่ะจะไปเยี่ยม เมื่อบ้านเมื่อเมืองก็นั่นแหละไปเยี่ยมกัน ต้องใช้รถกู้ภัยแล้วเมื่อแบบเนาะ
กูแม่นกู้ภัยเรามาส่ง
บ่
เมื่อก็ให้เราเพราะว่ามันเหยียดบ่ได้เด้ ใส่แนวหามแล้วละฮะ
ไปใส่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะก็ มาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นก็นักยอมรับว่านักแฮงพี่น้อง เว้ากันตรงๆนี่โอกาสรอดนี่แทบจะบ่อยากมีเลยแหละ เปอร์เซ็นต์น้อยนะมีอยู่อาจจะน้อยแฮงอาจจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์ แต่ก็จักสิมีบ่มีแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่คือน้องน้ำน้องงามเด้เนาะ
เว้ย ต้องงามน่ะเป็นลักษณะแบบไหนแบบบ่ได้เป็นอันนี้เนาะ
ก็เลือดคือกัน
เป็นกับเด้อคือกัน
เลือดคือกันนั่นก็ได้
เออ
แต่ว่าน้องน้ำนี่บ่แม่นเลือดอันนี้ก็เป็นอันนั้นเลย เป็น
ตับ
ตับแข็งแล้วก็เป็นวัณโรคเพราะแล้วก็มะเร็งลำไส้เพราะ หลาย
บัดกินยาให้บัดคือว่าดี
แม่นบุญไผบุญมันเนาะ
เพราะก็ว่า
ท่านได้ฮอดข้าว ไปซะพี่น้องเอ้ย กลับก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็มีความคืบหน้าจั่งใดก็ทางทีมงานเฮาแหละเนาะ รวมๆ ว่าบ่แม่นผู้ใดก็ผู้หนึ่งแหละ อัปเดตให้รับชมนำกัน ก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน จั่งสิเป็นแนวใด แต่ทางบ่าวเตียงก็บอกให้บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งไปเป็นมื้อเป็นมื้อไปเนาะ เฮาก็บ่อยากเว้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปกลับก่อนบัดนี้พี่น้อง หากินข้าวกินน้ำเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องเอ้ย ไป เมือก่อน